ครับสืบเนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนมากขึ้นนะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์ถูกมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยระดับปานกลางจนถึงหนักมาก ทำให้เราจำเป็นจะต้องเปิด ไอ ซี ยู เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่า ไอ ซี ยู ที่เปิดเพิ่มขึ้นเนี่ยในจำนวนแรกเนี่ยก็มีเปิดที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรา แต่ขณะนี้มีจำนวนผู้ป่วยมากขึ้น เราเลยเกิดความร่วมมือนะครับ ระหว่างคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรากับโรงพยาบาลประสาท ซึ่งสองส่วนนี้เป็นสององค์กรที่ร่วมมือทำให้เกิด ไอ ซี ยู ใหม่ที่โรงพยาบาลประสาทนะครับ
สวนดอกเองมีข้อจำกัดเรื่องของสถานที่ ก็ถ้าจะให้ภารกิจนี้สำเร็จและเป็นจิ๊กซอว์เชื่อมต่อนะคะ ระหว่างการดูแลความยากไปจนถึงปานกลาง แล้วก็ไปจนถึงง่าย เพื่อจะให้การดำเนินงานในรูปแบบของจังหวัดเนี่ยเป็นไปแนวทางเดียวกัน ก็จึงพิจารณาว่า ตัวอาคารของโรงพยาบาลประสาทเองนะคะ ใน ไอ ซี ยู เนี่ยสามารถปรับเพื่อรองรับส่วนนี้ได้ แล้วก็จะเป็นการดีมากเลยเนื่องจากสถานที่อยู่ใกล้เคียงกัน บุคลากรจากทางคณะแพทย์ก็จะสามารถเข้ามาดำเนินการได้
หากมีการติดเชื้อเข้าปอด จะมีการประสานงานไปยังกลุ่มที่เราเรียกว่า Hospital Unit ของจังหวัด เพื่อจัดแจงแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วย ประสานงานในการส่งต่อนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาของ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลประสาทอย่างนี้ครับ การนำส่งนั้นจะมีทีมที่ทำการส่งผู้ป่วยต่อโดยรถพยาบาลโดยเฉพาะ เนื่องจากผู้ป่วยเหล่านี้จัดเป็นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง เมื่อประสานงานแล้วและนำส่งต่อถึงที่หมายปลายทาง ก็จะมีการส่งต่อข้อมูลถึงกัน แล้วก็รับผู้ป่วยเข้าสู่การรักษาอย่างราบรื่นและไร้รอยต่อครับ
โอเคโอเค เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
ระบบการดูแลผู้ป่วยของที่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลประสาทที่เป็นความร่วมมือของเราระหว่างสวนดอกกับโรงพยาบาลประสาทนะครับผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับเช่นผู้ป่วยต้องใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยมีอาการปอดบวมกระบวนการต่างๆทั้งหมดเราใช้อุปกรณ์ที่ขนย้ายมาจากทางสวนดอกนะครับร่วมกับระบบยานะครับเพราะฉะนั้นจะมีการประสานกันทั้งในแง่ของอุปกรณ์และระบบยาต่างๆที่จะหมุนเวียนนะครับจากที่สวนดอกเพื่อเข้ามาทางตรงนี้ทำให้การดูแลผู้ป่วยนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นและดีที่สุดครับ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำเอาหุ่นยนต์ดินสอซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราได้รับการสนับสนุนจากทางกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเข้ามาใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลประสาทแห่งนี้นะครับซึ่งหุ่นยนต์เองเนี่ยจะช่วยทำหน้าที่ในการติดต่อสื่อสารระหว่างคนไข้ภายในห้องนะครับกับทีมเจ้าหน้าที่พยาบาลที่อยู่ในห้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้เจ้าหน้าที่พยาบาลและก็คนไข้เนี่ยไม่สัมผัสกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อช่วยลดความเครียดแล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยได้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นในการดูแลคนไข้ครับผม
แต่ว่าทุกเวรต้อง
ผมขอขอบคุณนะฮะบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา ขอขอบคุณนะทางผอ.โรงพยาบาลประสาทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ แล้วเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ